ราศีกันย์ ดวงชะตาของท่านนั้นได้รอบที่ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลง ดวงท่านจะเรียกเงินเรียกงาน คำว่ารวยนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับชาวราศีกันย์ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์เข้าสู่กลางปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในกลุ่มหัวแถว ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น นับจากนี้ท่านจะพบเจอเรื่องราว จะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่เกิดขึ้นจะนำพาให้ท่านนั้น เข้าไปสู่กับความสำเร็จ เข้าไปพบเจอกับเป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้ ทุกอย่างมีเกณฑ์จะสมปรารถนาสมหวังท่านแทบจะทุกเรื่อง นับจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น ท่านจะพบเจอกับ3เรื่องราว ที่ถือว่าตามตำราได้กล่าวเอาไว้ว่าดวงชะตาของท่านจะพบเจอกับเรื่องที่เป็นมงคล3เรื่องด้วยกัน 3เรื่องราวที่ว่านั้นนั่นก็คือ เรื่องที่1ชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นจะพบเจอโชคลาภ โชคลาภจะปรากฏให้ท่านเห็น ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์จะได้กองเงินกองทอง มีเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่รอท่านอยู่ สำหรับในข้อนี้ก็ขอตีความหมายขอทำนายทายทักว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น นับจากนี้ไปท่านจะพบเจอกับโชคลาภที่แฝงรวมอยู่กับลูกๆและหลาน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเลนโหลน นับแต่นี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่ลูกหลานเลนโหลนนั้น จะนำพาจะชี้นำจะบอกใบ้ให้ท่านนั้นพบเจอกับโชคลาภก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เกิดความเป็นมงคลกับตัวของท่านยิ่งนัก และชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไป ตัวท่านนั้นจะอยู่ในช่วงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไม่ว่าท่านจะมีการเดินทางสัญจรไปยังสถานที่ต่างๆ หรือแม้แต่ท่านไปทำธุระเกี่ยวกับการงานหรือไปสถานที่ท่องเที่ยว ท่านจะได้ดวงชะตาของเด็กที่อายุน้อยกว่า จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน เวลาที่ท่านนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก หรืออยู่ในช่วงหลังชนฝา ท่านจะพบเจอกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือท่าน เข้ามาช่วยท่านในทุกทิศทุกทาง แต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่าน จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านเดือดร้อนหรือท่านลำบาก ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัย ท่านจะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือ ท่านจะไม่มีทางอับจน จะไม่มีทางตกอับอย่างเด็ดขาด เรื่องที่สองที่ชาวราศีกันมีเกณฑ์จะพบเจอในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีกันเอ๋ยดวงชะตาของท่านจะโดดเด่นในเรื่องการงานเป็นอย่างมาก สำหรับข้อนี้ขอทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น ในช่วงถัดจากนี้ไปการงานของท่านนั้นจะนำพาให้ท่านพบเจอกับช่องทางที่สร้างรายได้เพิ่มเข้ามา ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาไม่ขาดสายท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นอกจากการที่ท่านจะสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว ชื่อเสียงหรือแม้แต่ความสามารถของท่านจะเป็นที่กล่าวขานจะเป็นที่โจษจันเป็นที่พูดถึงในสังคมวงกว้างก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ชื่อเสียงของท่านก็จะสามารถเรียกเงินเรียกทอง ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การที่ท่านทำงานนั้นในครั้งอดีตท่านเคยติดขัดท่านเคยพบเจอกับปัญหาต่างๆนานาแต่ในตอนนี้ทุกอย่างจะแตกต่างไปจากเดิมท่านมีเกณฑ์จะพบเจอกับกัลยาณมิตรที่เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนท่านอย่างเปิดเผยหรือให้การสนับสนุนท่านแบบที่ไม่ปรากฏตัวแบบที่ปิดบังท่านจะพบเจอกับการผลักดันของผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้หน้าที่การงานของท่านนั้นก้าวกระโดดก็ต้องบอกว่าดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป การงานของท่านนั้นจะโดดเด่นจะทำให้ท่านรุ่งเรืองสร้างความมั่นคงให้กับท่านเป็นอย่างมากดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงนี้ท่านจะทำงานมากกว่าวันพักผ่อนถึงท่านจะเหนื่อยแต่ท่านก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างที่ท่านนั้นชื่นอกชื่นใจเลยทีเดียวดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการติดต่อประสานงานหรือแม้แต่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะมีเมตตามหานิยมท่านจะสามารถพูดจาให้คนคล้อยตามการติดต่อการทำธุรกรรมต่างๆนั้น ท่านจะพบเจอกับหนทางที่สะดวกสบาย ราบรื่นหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านท่านจะไม่ค่อยพบเจอกับอุปสรรคหากมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นบ้างท่านก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวท่านเอง ก็ต้องบอกว่าในนาทีนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีดวงที่ดีอย่างมากดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงนี้งานของท่านจะโดดเด่นจะสามารถสร้างความมั่นคงมีเงินมีทองไปปิดหนี้ไปปิดสินได้อย่างแน่นอนก็ต้องบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงนี้งานของท่านจะโดดเด่นและจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านเป็นอย่างมาก เรื่องที่3ชาวราศีกันเอ๋ย นับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เป็นของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินซึ่งในข้อนี้ขอทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีกัน นับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของชาวราศีกันมีเกณฑ์จะได้ครอบครองทรัพย์สินสิ่งของมีค่าที่มีมูลค่าสูง ชาวราศีกันเอ๋ย ท่านอย่าได้ประมาทกับดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านนั้นมีความพิเศษซ่อนอยู่ในดวงชะตามากมายท่านมีเกณฑ์จะพบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝันมีสิ่งพิเศษมีเรื่องราวพิเศษที่กำลังจะรอคอยการเข้ามาในชีวิตของท่านดวงชะตาของท่านอยู่ในฟากฝั่งของขุมทรัพย์ขุมสมบัติท่านจะไม่ตกอับท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดวงชะตาของท่านจะมีมากกว่านั้นท่านจะมีเงินเก็บจะมีเงินฝากท่านจะมีกองเงินกองทองพุ่งเข้าชน มีดวงมหาโชคมีดวงมหาชัยวิ่งเข้าหาการที่ตัวท่านนั้นไม่เคยนึกไม่เคยคิดจะมีสิ่งของเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือแม้แต่ที่ไร่ที่นาต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้สิ่งของเหล่านี้ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบที่ตัวท่านไม่ได้ตั้งใจมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้จากการได้รางวัลได้รับผลตอบแทนต่างๆหรือแม้ว่าตัวท่านนั้นจะได้มรดกตกทอดไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวของท่านเองหรือแม้แต่ท่านจะได้รับมรดกตกทอดในส่วนของคู่รักสามีภรรยาทั้งหมดทั้งมวลนี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับตัวของชาวราศีกันได้ทั้งนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนับจากนี้เป็นต้นไปหากจะพูดถึงดวงชะตาของท่านถือว่าในปีนี้เป็นต้นไปนั้นดวงชะตาของท่านถือว่าดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาของท่านดีที่สุดในรอบ10 ปีเลยก็ว่าได้ อะไรที่ท่านคิดว่าจะไกลเกินเอื้อมอะไรที่ท่านคิดว่าเป็นไปไม่ได้ต่อแต่นี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือใครที่จนอยู่ต่อจากนี้ก็จะลืมตาอ้าปากมีเงินฝากมีเงินเก็บหากใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วนั้นชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ก็ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นมีความพิเศษมีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ในดวงชะตาของท่านณนาทีนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นถือว่าเป็นราศีที่มีดวงชะตาอยู่ในกลุ่มหัวแถวเลยทีเดียวคำว่าร่ำรวยคำว่าประสบความสำเร็จจะไม่ห่างไกลชาวราศีกันอย่างแน่นอน และในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันถือว่าอยู่ในจุดที่ดี อยู่ในช่วงที่เรียกว่าดวงขึ้น ท่านควรที่จะทำการเสริมดวงชะตา ด้วยการสวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตา ซึ่งการสวดมนต์นั้นท่านควรที่จะสวดบทอิติปิโส และควรจะสวดบทชินบัญชร การกรวดน้ำแผ่เมตตานั้น ท่านควรจะสวดบทอิมินาบทใหญ่ ซึ่งถือว่าบทนี้จะแผ่กุศลผลบุญไปถึงทั้ง3ภพ3ภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน เป็นการต่อดวงชะตาของท่าน ให้ท่านนั้นมีดวงชะตาที่ดีไปแบบยาวๆ ซึ่งการสวดมนต์ การไหว้พระ การแผ่เมตตานั้น คนโบราณ คนรุ่นเก่า ถือว่าให้ความเข้มขลัง ให้พลังอานุภาพดีนักแล สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ หากคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ ชาวราศีกันย์ท่านคิดว่าเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านกล่าวคำว่าสาธุ สาธุ สาธุ เพื่อให้ตัวท่านนั้นรับพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ